คุณเคยสงสัยไหมคะ ทั้งที่คุณเป็นคนเก่ง ฉลาด มีความรู้ แต่ทำไมทำเท่าไหร่ โฟกัสก็แล้ว ตั้งเป้าหมายก็แล้ว ถึงทำพังทุกครั้งก่อนที่จะสำเร็จ ทำพังในที่นี้นะคะ ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าในบางเคส เกิดการก่อหนี้ที่รับผิดชอบไม่ไหว หรือในบางครั้งโดนเพื่อนหรือโดนหุ้นส่วนโกง หรือในเคสที่แย่ที่สุดก็คือยอมแพ้ก่อนที่จะถึงความสำเร็จ โค้ชเจอเคสแบบนี้นะคะ หลายๆเคสมาก แล้วมีเคสหนึ่งที่โค้ชได้มีโอกาส coaching และสืบค้นลึกเข้าไป ถึงต้นเหตุว่าเกิดปัญหาอะไรกันแน่ที่ทำให้คนมี pattern แบบนี้ แล้วโค้ชก็พบว่าในเคสที่มา coaching นะคะ เขามีบาดแผลในใจที่ไม่ได้รับการเยียวยาที่ติดลึกอยู่ในความทรงจำนั่นก็คือเกิดกรณีที่พ่อแม่แยกทางกันค่ะ เคสนี้นะเขาถูกทิ้งไว้กับปู่กับย่าทำให้เขารู้สึกว่าตัวเขาเนี่ยไม่มีคุณค่าพอที่พ่อแม่เนี่ยจะรัก เลยทำให้พ่อแม่ทิ้งเขาเอาไว้ แล้วสุดท้ายนะคะพอเขาเติบโตขึ้นมา เขาก็เติบโตมาด้วยความรู้สึกว่าตัวเองไม่มีคุณค่า และไม่กล้าพอที่จะเห็นภาพความสำเร็จของตัวเอง เลยทำให้เกิด pattern ในชีวิต ไม่ว่าเขาจะทำอะไรก็ตามนะคะ เกือบจะสำเร็จแล้ว แต่สุดท้ายก็ล้มเหลว ซ้ำแล้วซ้ำอีก เป็นแบบนี้มากกว่า 3 ครั้ง จนทำให้เขาเข้ามา coaching และปรึกษากับโค้ชค่ะ วิธีการแก้ไขในเคสนี้หลังจากที่โค้ชพบว่า ต้นตอของปัญหามันเกิดจากการที่เขารู้สึกไม่มีคุณค่า และรู้สึกไม่คู่ควร โค้ชได้พาให้เขานะคะ กลับไปแล้วหาความสำเร็จในอดีตค่ะ เห็นคุณค่าของตัวเองว่าเขามีคุณค่าแบบไหน และสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะคะ คือการหาคุณค่าไม่ใช่แค่เพื่อตัวเขาเองค่ะ สุดท้ายเมื่อเขามองเห็นว่าสิ่งที่เขามี ความรู้ความสามารถที่เขามี เขาสามารถช่วยเหลือผู้อื่นได้ยังไง เขาสามารถคืนกลับให้สังคมได้ยังไง และนั่นแหละค่ะที่ทำให้เขากลับมาและเห็นคุณค่าในตัวเอง และกล้าที่จะตั้งเป้าหมายของความสำเร็จ ถ้าวันนี้นะคะ คุณเป็นคนหนึ่งที่ยังกลัวความสำเร็จ ที่ลงมือทำแล้วก็ไม่สำเร็จสักที ลองหาคุณค่าที่มากกว่าตัวคุณดูค่ะ ลองดูซิว่าสิ่งที่คุณมี ความรู้ที่คุณมี คุณสามารถส่งต่อ ส่งมอบ และสร้างคุณค่าให้ผู้อื่นได้ยังไงบ้าง วิธีนี้นะคะ อาจจะเป็นวิธีที่ช่วยคุณกลับมาเห็นคุณค่าของตัวเอง และกล้าตั้งเป้าหมายที่จะสำเร็จได้ค่ะ